แต่ฝนตกแน่นอน ร้อนอบอ้าว สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ทักทายยามเที่ยงนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีตอนเที่ยงครับผม ก็เป็น 29ครับ9 ตุลา 68ครับ ตอนนี้ก็เบรกเที่ยงครับผมนั่งอยู่ที่โรงงานนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านครับ เมื่อคืนก็ได้ทำรายการครับไลฟ์ค่ำคืนครับผม ไลฟ์กับความมืดครับค่ำคืน3 ชั่วโมงรวดครับผมครับเมื่อคืนครับ3 ชั่วโมงกว่าครับ3 ชั่วโมง 20 นาทีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดียามเที่ยงนะครับผม ตอนนี้ก็พักเที่ยงครับ พักเที่ยงอยู่ครับตอนนี้นั่งที่โรงงานครับตอนนี้ รู้สึกว่าเมฆครึ้มๆครับฝนจะตกครับ มีฝนน่าจะตกอยู่ครับเพราะเมฆขึ้นครึ้มๆครับ สวัสดีท่านผู้ชม9 ล้านดวงใจครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมขอบคุณมากครับขอให้พี่รวยเฮงนะครับ เมื่อคืนท่านใดได้ดู เข้ามาชมไลฟ์สดข้ามคืนนะครับเมื่อคืน ไลฟ์สดค่ำคืนครับไลฟ์กับความมืดครับ3 ชั่วโมงกว่าแล้วครับเมื่อคืน3 ชั่วโมง 20 นาทีครับเมื่อคืน สวัสดีครับ10 ล้านดวงใจนะครับผม นี่ก็ทักทายพี่น้องยามเที่ยงนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่นั่งครับ ไม่มี นั่งที่เดิมครับ เดิมที่นั่งกัน ลองทานข้าวยังครับผม ทานข้าวเที่ยงยังครับ นี่ผมก็นั่งอยู่ที่โรงงาน นะครับ เบรกเที่ยงครับตอนนี้เบรกเที่ยงครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ นี่เมฆครึ้มๆครับอาจจะมืดหน่อยครับ ท้องฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกครับ เหมือนฝนจะตกครับผมท้องฟ้าครึ้มๆมา สวัสดีครับผม สวัสดีครับโยครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่โย สวัสดียามเที่ยงครับพี่สวัสดียามเที่ยงนะครับ นี่ผมก็นั่งไลฟ์อยู่ที่ โรงงานครับอยู่หน้าโรงงานครับผมตอนนี้ นี่ก็พักเที่ยงอยู่ครับสวัสดีท่านผู้ชม23 ล้านดวงใจนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดียามเที่ยงนะครับ ตอนนี้ เมื่อคืนพี่ๆท่านใดได้ดูไลฟ์ค่ำคืนครับรายการค่ำคืนครับ ไลฟ์กับความมืดครับเมื่อคืน3 ชั่วโมงกว่าครับ ก็ผมต้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมการไลฟ์ค่ำคืนด้วยครับเมื่อคืน แต่จริงผมก็ไม่อยากไลฟ์แบบนั้นแหละครับ พอดีผมมา เน็ตช่วงนี้เน็ตผม หมดครับ เลยไปไลฟ์นอกสถานที่ไม่ได้ครับ ปกติผมก็จะไลฟ์การจราจรให้ชมครับอยู่หน้าตลาดไทยอะไรแถวนั้นนะพอดีเน็ตหมดไปไลฟ์ไม่ได้ เดี๋ยวเติมเน็ตก่อนครับเดี๋ยวผมไปไลฟ์ให้ชมครับ เดี๋ยวไปนั่งไลฟ์ริมคลองพูดคุยกันครับบรรยากาศริมคลองให้ชม ครับ สวัสดีพี่โยด้วยครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช้าง เมืองสุรินทร์ด้วยนะครับผม ผมก็ทำช่องเกี่ยวกับพระเครื่องเป็นหลักครับพระเครื่องสายอีสานเป็นหลัก เดี๋ยวผมไลฟ์สัก10 นาทีก็จะลงไลฟ์ครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านมากครับที่เข้ามาครับรับชมแล้วก็กดไลค์ให้ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ช้าง เมืองสุรินทร์ด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามมาอัปเดตทักทายพี่น้องครับไลฟ์สด ทักทาย พี่น้องแบบนี้ผม เมื่อคืนผมก็ได้ไลฟ์ค่ำคืนครับกับความมืดครับเมื่อคืน แต่ใจจริงผมไม่อยากไลฟ์แบบนั้นหรอกครับ ผมอยากคุยทักทายกันนะครับตอบคอมเมนต์ พี่น้องดีกว่าครับ ดีเน็ตหมดเลยไลฟ์ไม่ได้ดีร้านมาเลยครับ ร้านปิดเทอมมาอยู่ด้วยครับร้าน4 ขวบครับยังน้อยอยู่ เปิดไฟไลฟ์ก็ไม่ได้ครับ ถ้าผมเติมเน็ตผมไปไลฟ์นอกสถานที่ได้ครับ พอดีเน็ตหมดครับเดี๋ยวผมเติมเน็ตก่อนครับผม สวัสดีท่านผู้ชม6ล้านดวงใจนะครับขอบพระคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมครับการไลฟ์สดครับของช้างเมืองสุรินทร์นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช้างเมืองสุรินทร์ด้วยนะครับ ช่องผมก็ทำช่องเกี่ยวกับพระเครื่องสายอีสานเป็นหลักครับ โดยเฉพาะหลวงปู่หงหลวงปู่ดุลครับ หลวงพ่อผางครับอะไรประมาณนี้ครับ หลักๆก็จะเป็นหลวงปู่หงกับหลวงปู่ดุลครับผม สวัสดีพี่กิติกาวินครับผมสวัสดีพี่กาวินครับ ทิมมี่ครับอ๋อป.4 สวัสดีน้องครับ สวัสดีน้องทิมมี่ครับผมโอ้น้องทิมมี่หายไปนานเลยครับ ช่วงนี้ลุงไม่ได้ไลฟ์สดครับเมื่อคืนไลฟ์ค่ำคืนครับผม พอดีหลานน้อยหลานสาวมาอยู่ด้วยครับก็เลยไลฟ์เปิดไฟไลฟ์ไม่ได้ครับ เดี๋ยวนายลุงเติมเน็ตก่อนเดี๋ยวลุงจะไปไลฟ์นอกสถานที่ให้ชมครับ ก็ ขอบใจน้องทิมมี่นะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ทักทายครับ เดี๋ยวลุงขออนุญาตลงไลฟ์กันครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คืนนี้ครับกับการไลฟ์ค่ำคืนครับผม สำหรับไลฟ์นี้ ของช้างเมืองสุรินทร์ก็กล่าวว่าสวัสดีขอบคุณทุกท่านนะครับผมเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าผมสวัสดีครับ